สถานีวิทยุเสียงอิสลาม คลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา ติดต่อคณะผู้จัดทำรายการ โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง ห้า สาม เจ็ด แปด หก ต่อไปนี้เสนอรายการ ฟิก โดยอาจารย์อับดุลลาตีฟ ตำราเรียง
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสันติพระเมตตาความจำเริญความปราณีจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาประสบแด่พี่น้องที่ติดตามรับฟังวิทยุเสียงอิสลามทุกๆท่านนะครับอัลฮัมดุลิลละห์วันนี้ก็มาพบกัน ในเรื่องราวที่ต่อเนื่องจากครั้งที่แล้วนะครับเราพูดถึง เรื่องของการละหมาดฟัรดูห้าเวลานะครับซึ่ง ในรายละเอียด ต่างๆเนี่ยนะครับก็จะมีการแบ่งหมวดหมู่แบ่งหัวข้อเรื่องเพื่อให้ง่ายต่อการทำความเข้าใจ วันนี้เนี่ยเรามาอยู่ในหมวด นะหมวดที่ที่เก้าแล้วนะครับ เรื่องของเวลาของการละหมาด อ่าหลายๆคนก็ ละหมาดโดยดูปฏิทินอ่ะใช่ไหม อ่าหลายๆคนเนี่ยมีปฏิทินนะครับก็ดูปฏิทินว่าเข้าเวลากี่โมงกี่โมง นะหมดกี่โมง หรือบางคนก็ใช้ การฟังเสียงอาซานอันนี้ง่ายสุดเลย บ้านไหนที่มี บ้านไหนที่อยู่ใกล้มัสยิด นะครับก็ใช้เสียงอาซานเป็นเป็นสิ่งที่เตือนว่าได้เวลาเข้าเวลาละหมาดแล้ว แต่อย่างบางบ้านเนี่ยก็ต้องยอมรับเดี๋ยวนี้สังคมมุสลิมของเราเนี่ย ก็ขยายออกไป ใน ชุมชนมุสลิมที่อยู่ในตัวเมืองบางครั้งก็แออัดนะครับก็เลยมา ซื้อหมู่บ้านอยู่นะแล้วก็หมู่บ้านเดี๋ยวนี้เนี่ยพี่น้องถ้ายิ่งแพงเนี่ยไม่ใช่เข้าง่ายๆนะ คือแลกบัตรจนกระทั่งหมดตัวบางทียังไม่ถึงเลยนะต้องไปสแตมป์ไปอะไรโอ้โหพี่น้อง นะเป็นหมู่บ้านที่อยู่ในหมู่บ้านเข้าไปอีกนะครับแน่นอนบางที ไอ้ความเป็นส่วนตัวแบบนี้เนี่ยมันก็ทำให้ห่างไกลจากการเป็น เอ่อเป็นครอบครัวเป็นญะมาอะห์เป็นสังคมมุสลิม ดังนั้นบางทีเสียงอาซานไปไม่ถึงนะครับถามว่าจะทำยังไงดีล่ะ อ้าวก็แน่นอนก็ใช้แอปพลิเคชันในมือถือดูหรืออาจจะฟังเสียงอิสลามนี่แหละนะครับพอถึงเวลาอาซานพอถึงเวลาเวลาละหมาดก็มีเสียงอาซานด้วยนะ แต่วันนี้เนี่ย เราจะมาดูถึง ในการบัญญัติในการ กำหนดเวลาละหมาด นะสมัยก่อนแน่นอนพี่น้องไม่มีแอปพลิเคชันไม่มี เรื่องของการคำนวณปฏิทินแต่ ดูจาก ดูจากดวงอาทิตย์พี่น้อง นะดูจากดวงอาทิตย์นะครับเราก็จะไปเข้าถึงที่มาของเวลาละหมาดเลย ในบทที่เก้าเนี่ยเวลาของการละหมาดนะสำหรับการละหมาดนั้นมีเวลาและก็มี ขอบเขตจำกัด นะนั่นหมายความว่าเราจะละหมาดตามอำเภอใจไม่ได้ อ่าบางคนพี่น้องผู้มีอีหม่านทั้งหลายมีธุระ อ่าตอน ตีสี่สมมุตินะตีสี่กว่าๆมีธุระเพราะว่าอะไรล่ะ เดี๋ยวเครื่องบินจะออกหรืออาจจะมีนัด มีลูกค้ามาอย่างแม่ค้าที่ขายแบบรายใหญ่เนี่ย ช่วงหัวค่ำอ่าไม่ใช่หัวค่ำช่วงเช้ามืดเนี่ยจะมีพวก คนมาซื้อของเยอะอ่าไอเราเนี่ยรายย่อยไปสายๆพี่น้อง เอ๊ะฉันจะละหมาดซุโบฮ์ตั้งแต่ตีสามได้ไหม อ่าในเมืองไทยนะไม่ได้นะพี่น้อง <laughs> พอตีสามยังไม่เข้าเวลาแต่ในในประเทศบางประเทศเนี่ย ตีสามกว่าๆก็เข้าซุโบฮ์แล้วก็มี นะอย่างอย่างตอนที่ฉันอยู่ในประเทศคูเวตเนี่ย ในช่วงไซฟี่ไซฟี่ก็คือฤดูร้อนกลางวันก็จะยาวกลางคืนก็จะสั้น นะบางทีตีสามกว่าๆตีสามครึ่งยังไม่ถึงตีสี่ดีเนี่ย เข้าซุโบฮ์ไปแล้ว นะครับ อันนี้ก็อยู่ขึ้นอยู่กับเวลาของ เอ่อของแต่ละประเทศด้วยนะ นั้นการละหมาดเนี่ยจะจะละหมาดตามอำเภอใจไม่ได้เอาเวลาที่เราสะดวกแต่หมดเวลาแล้วหรือจะก่อนเวลาไม่ได้เพราะเงื่อนไขในการละหมาดก็คือต้องอยู่ในเวลาได้เวลา นั้นจึงเป็น สิ่งที่ต้องปฏิบัติให้ตรงกับเวลา ดังอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกว่าอะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรรจีม อินนัสศอลาตะกานัตอะลัลมุมินีนะกิตาบันเมากูตาแท้จริงการละหมาดนั้นเป็นหน้าที่ของบรรดาผู้ศรัทธา โดยเป็นบัญญัติที่ถูกระบุเวลาเอาไว้ คือเป็นฟัรดูที่เน้นหนัก นะเป็นการละหมาดที่เน้นหนัก ให้ละหมาดตรงตามเวลาคำว่าเมากูตาก็คือตรงตามเวลาที่ถูกกำหนดเอาไว้ ในซูเราะห์ ตอฮาอายะที่หนึ่งร้อยสามสิบ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้พูดเอาไว้ว่า อะกิมิสศอลาตะ ลิดูลูกิชชัมซิ อิลากอซะกิลไลลิวัลกุรอานัลฟัจริ อินนะกุรอานัลฟัจริกานะมัชฮูดา ความว่าเจ้าจงดำรงการละหมาดตั้งแต่ตะวันคล้อย จนกระทั่ง นะจนกระทั่งถึงความมืดของค่ำคืน พี่น้องครับ ตั้งแต่ตะวันคล้อยก็ เวลาอะไรล่ะ ซุฮรละหมาดซุฮรีบ่าย ถึงกอซากิลไลนจนกระทั่งถึงเวลาคืนตรงนี้เนี่ยรวมไปเลยสี่เวลา รวมละหมาดในอายะกุรอานเนี่ยนะ จากที่บอกว่า ตะวันคล้อยจนกระทั่งความมืดของค่ำคืนเนี่ยมีทั้งหมดสี่เวลา ซุฮรี อัสรีมักริบแล้วก็อิชา สี่เวลา วัลกุรอานอัลฟัจรี และดำรงไว้ซึ่งการอ่านในยามรุ่งอรุณคำว่าอ่านตรงนี้เนี่ย ก็คืออ่านในละหมาด ไม่ใช่ตื่นซุโบฮ์มาโอ้นี่ไงให้อ่านเราอ่านอะไรอ่านกุรอานสองอายะห์แล้วก็นอนไม่ใช่ หมายถึงตื่นขึ้นมาอ่านกุรอานในละหมาดนั่นก็คือละหมาดนั่นแหละเพราะในละหมาดนั้น มีกุรอานอยู่ในนั้นก็คือซูเราะห์ฟาติฮะห์พี่น้อง ซูเราะห์ฟาติฮะห์ ถือว่าเป็นรุกลในการ ในการละหมาด นะถ้าละหมาด ที่ไม่มีการอ่านฟาติฮะห์นบีบอกว่าไงครับลาศอลาลิมันลัมยะกเราะบิฟาติฮะติลกิตาบนบีบอกไว้เลยว่า ละหมาดไม่ถือว่าเป็นการละหมาด นะพูดง่ายๆก็คือละหมาดใช้ไม่ได้นั่นแหละพี่น้อง ถ้าไม่มีการอ่านซูเราะห์ฟาติฮะห์ในละหมาดนั้น นะดังนั้น ที่อัลลอฮ์บอกว่าดำรงไว้ซึ่งการอ่านในยามรุ่งอรุณก็คือละหมาดซุบฮีนั่นเอง แน่นอนนะการอ่านในยามรุ่งอรุณนั้นย่อมถูกยืนยันเสมอโดยมาลาอิกะฮ์ พี่น้องผู้มีอีหม่านทั้งหลายนี่คือความพิเศษ ของละหมาด ซุโบฮ์ละหมาดฟะญัร นะ และก็พอพูดถึงเรื่องของการย้ำเนี่ยการรวมละหมาดเนี่ยพี่น้อง จะมีคู่ของมัน กลางวันคู่กับกลางวันก็คือซุฮรี คู่กับอัสรี นี่เราต้องเวลาจะจับรวมเนี่ยนะก็คือซุฮรีกับอัสรีรวมกัน แล้วก็มักริบกับอิชาก็รวมกันแต่ฟาญัรนี่รวมกับใครไม่ได้ เห็นไหมเป็นเอกเทศรวมกับใครไม่ได้อันนี้พูดถึงกรณีของการรวมละหมาด ในเวลาฟาญัรพี่น้องผู้มีอีหม่านทั้งหลายมีสุนัตหนึ่งที่ท่านนบีไม่เคยทิ้งเลยนั่นก็คือสุนัตกอบลียะห์ รอวาติบกอบลียะห์ ละหมาดสุนัตรอวาติบก่อนละหมาดซุบฮีสองรอกะอะห์ และท่านหญิงไอชารอฎิยัลลอฮุอันฮาบอกว่ามันดีกว่าดุนยาและสิ่งที่อยู่ในดุนยาทั้งหมด แม้ขณะแม้กระทั่ง เวลาที่นบีเดินทาง ซึ่ง อัลลอฮ์ให้พิเศษ สำหรับคนที่เดินทางเนี่ยเป็นรุกซอถือว่าเป็นอุปสรรค ก็สามารถที่จะย่อละหมาดได้จากสี่เหลือ สอง อันนี้คนที่เดินทางเนี่ยย่อได้ นะรวมก็ได้ย่อก็ได้ อันนี้พูดถึง สิ่งที่อัลลอฮ์นั้นเมตตา แต่ปรากฏว่าท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเมื่อ ในขณะที่ท่านเดินทางนั้นสุนัต นะรอวาติบอื่นนะไม่ได้ทำเลยนะยกเว้นรอวาติบที่เป็นก่อนซุโบฮ์เท่านั้น นี่คือเวลาที่พิเศษมากๆนะครับ ดังนั้นจากอายะกุรอานนี้เนี่ยก็ได้พูดถึง การละหมาดฟัรดูเนี่ยมีทั้งหมดห้าเวลา นะ คราวนี้มาดูในรายละเอียดต่อพี่น้องผู้มีอีหม่านทั้งหลาย อีกอายะกุรอานหนึ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพูดถึงเวลาละหมาดก็คือวะซับบิฮบิฮัม ดิร็อบบิกะกับละตุลูอิชชัมซิวะกับละกูวะกับละกูรูบิฮา เจ้า มุฮัมมัด จงให้ความบริสุทธิ์พร้อมด้วยการสรรเสริญ พระผู้เป็นเจ้าของเจ้าก่อนการขึ้นของ ดวงอาทิตย์ นะ และก่อนการตกของมัน กอบละวะกอบละกูรูบิฮา วะมินอานาอิลไลลิ และจากเวลากลางคืน ฟะซับบิฮ วะอัตรอฟันนะฮาริ ละอัลละกะตัรฎอ และจากเวลากลางคืนและเจ้าจงให้ความบริสุทธิ์ในช่วงปลาย นะ ของกลางวัน นะเผื่อว่าพวกเจ้าจะ ได้ พึงพอใจนะเผื่อว่าเจ้าจะได้พึงพอใจความว่า ด้วยการให้ความบริสุทธิ์ก่อนขึ้นนะก่อนการขึ้นของตะวันก็คือละหมาด ซุบฮี อ่าใช่ไหมเราจะไปละหมาดตอนตะวันขึ้นแล้วเนี่ยนี่หมดซุโบฮ์แล้ว นะแล้วก็ ความบริสุทธิ์ให้ความบริสุทธิ์ก่อนดวงอาทิตย์ตกก็คือเวลาอัสรี นะเวลาซุโบฮ์กับเวลาอัสรี นะ พี่น้องผู้มีอีหม่านทั้งหลายครับจำอายะกุรอานที่ผมได้ยกไปก่อนหน้านี้ในซูเราะห์ ตอฮาอายะที่หนึ่งร้อยสามสิบไหม ก่อนที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ย นะจะประทานอายะกุรอานนี้มาเนี่ยก็มีสบับนูซูล มีสาเหตุของการประทานอัลกุรอานในหะดีษ ที่ถูกบันทึกในอัสซอฮีฮัยน์นะครับทั้งในทั้งอิหม่ามอัลบุคอรีและอิหม่ามมุสลิมเนี่ย ได้บันทึกหะดีษของท่านจุรอย อิบนูอับดุลลาห์อัลบัจลี รอฎิยัลลอฮุอันฮุได้กล่าวว่ากุนนาจูลูซันอินดะรอซูลิลลาฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม พวกเราเนี่ยเคย นั่งร่วมอยู่กับท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ฟะนะฎออิลากอมะริไลละตัลบัดร ท่านก็ได้มองไปยัง ดวงจันทร์ที่เต็มดวงคำว่าไลละตัลบัดรก็คือจันทร์เพ็ญพี่น้อง นะจันทร์เพ็ญ ส่วน เวลาที่เราเข้าออกเดือนนะจะเข้าเดือนออกเดือนเนี่ย อ่าความจริงแล้วเนี่ยความจริงการดูเดือนเนี่ยพี่น้องไม่ได้ดูแค่เดือนรอมฎอนหรืออิดเล็กอิดใหญ่อย่างเดียวนะก็ดูทุกเดือนนั่นแหละ <laughs> แต่ที่เราจะสนใจกันมากที่สุดก็คือ เข้ารอมฎอนกับออกรอมฎอน ใช่ไหมอ่าเพราะว่ามันเกี่ยวกับเรื่องของการถือศีลอด แต่ถามว่าเดือนอื่นเนี่ยเขาดูกันไหมก็ต้องดูทุกเดือนพี่น้อง แต่ดูเนี่ยเขาไม่ได้ดูบะดัดนะเขาดูฮิลาน ฮิลานแปลว่าจันเสี้ยว นะฮิลานแปลว่าจันเสี้ยว นะครับส่วน จันเพ็ญหรือจันเต็มดวงเนี่ยเขาเรียกว่าบะดัด นะไลละตัลบะดัดเป็นคืนจันเพ็ญ นะแน่นอนพี่น้อง จันเพ็ญก็จะมีความสวยงาม นะครับ เอ่อใน ในหะดีษบทอื่นเนี่ย ที่พูดถึงจันเพ็ญกับกวากิบกวากิบก็คือหมู่ดาวต่างๆเนี่ย ท่านนบีเคยเปรียบเทียบนะครับคนที่เป็นอาเลม เป็นอาเลมเป็นคนที่มีความรู้เป็นผู้ที่ ศึกษาหาความรู้ ความประเสริฐของคนเหล่านี้เนี่ยความดีงามคนเนี้ยเปรียบเสมือนจันเพ็ญ นะถ้าเทียบกับคนทั่วไปคนที่เป็นอาบิดคนที่ทำอิบาดะห์โดยทั่วไป แต่อาจจะไม่ได้มีความรู้มากมายแต่ว่าถามว่าอิบาดะห์เป็นไงทำดีแหละอัลลอฮ์แจ๋วเลย แต่อีกคนหนึ่งที่มีอาเลมด้วยเป็นคนที่มีความรู้ด้วยแล้วก็ทำอิบาดะห์ด้วยเนี่ยนบีเปรียบเทียบระหว่างจันเพ็ญกับกวากิบก็คือดวงดาวแน่นอนเมื่อมีจันเพ็ญเมื่อไหร่เนี่ยพี่น้องดวงดาวมองไม่เห็น ความสว่างของจันเพ็ญเนี่ยมันกบ ความสว่าง ของดวงดาวทั้งหมดเลย นั้นเวลาที่จะดูดาวต่างๆให้สวยเนี่ยก็ต้องไปดูในคืนแรมที่ไม่มี ไม่มีพระจันทร์ถูกไหม ไม่มีดวงจันทร์เราก็จะเห็นดาวอย่างชัดเจนเลย ดวงนั้นอ่าหมู่ดาวนั้นหมู่ดาวนี้ แต่พอเวลา วันไหนที่เป็น จันทร์เพ็ญขึ้นมาเนี่ยดาวอ่ะมันไม่ได้หายไปไหนเนาะพี่น้องนะมันยังอยู่เหมือนเดิมนั่นแหละ แต่มองไม่เห็นเพราะอันเนื่องความอันเนื่องจากความสว่างของจันทร์เพ็ญมันกบ รัศมีของดวงดาวทั้งหมดเลยอันนี้พูดถึงฟาดีละห์ของคนที่เป็นผู้รู้นะครับดังนั้นพี่น้องผู้มีอีหม่านทั้งหลาย ถ้าหากว่ามีลูกหลานลูกหลานของท่านเนี่ยอยากจะเรียนศาสนาเนี่ย อัลฮัมดุลิลละห์ ขอบคุณอัลลอฮ์เยอะๆเลยนะ แม้ว่าการเรียนศาสนาเนี่ย อาจจะไม่ได้นำมาซึ่งความร่ำรวย ความมั่งมีในในดุนยา เพราะแน่นอนพี่น้อง นะด้วยกับการตั้งเจตนาของการเรียนศาสนาเนี่ยเพื่อแสวงหาความพึงพอพระทัยจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา มันไม่ใช่เป็นเรื่องของการพาณิชย์ ที่จะต้องมีกำไรมากมาย แต่แน่นอนอัลลอฮ์ทรงช่วยเหลือ คนที่อยู่กับพระองค์คนที่ช่วยเหลืองานพระองค์อย่างแน่นอน ดังนั้น คนที่เรียนศาสนานั้นถือว่าเป็นบุคคลที่ เสียสละแล้วก็เป็นบุคคลที่พยายามพยายามจรรโลงสังคมนั้นให้อยู่บนความดีงาม วันนี้ ถ้าหากไม่คุยกันเรื่องศาสนาแล้วเนี่ยพี่น้อง มันไม่จบหรอกนะ ไอคนนั้นก็เอาอย่างนั้นไอคนนี้ก็จะเอาอย่างนี้ไอคนนู้นก็จะเอาอย่างนู้น พอบอกเรื่องศาสนาฉันรับไม่ได้ อ้าวถ้ารับเรื่องศาสนาไม่ได้เนี่ยพี่น้องอันตรายนะ เรื่องศาสนาต้องรับได้ทั้งหมด แม้ว่ามันจะไปขัดกับความรู้สึกของเราก็ตาม เราต้องปรับอารมณ์ของเรานั้นให้สอดคล้องจากสิ่งที่ท่านนบีนำมานั่นเป็นวะฮีมาจากอัลลอฮ์ ไม่ใช่ให้เรื่องศาสนาไว้ทีหลัง แล้วเอาอารมณ์ของเราเป็นใหญ่นี่พี่น้องนี่คือ นี่คืออะไรนี่คือลักษณะของคนที่ อีหม่านยังไม่สมบูรณ์ถ้าอีหม่านสมบูรณ์เมื่อไหร่พี่น้องเขาจะปรับอารมณ์ของเขาให้สอดคล้องกับเรื่องศาสนา นะดังนั้นพี่น้องผู้มีอีหม่านทั้งหลาย ฮาลาลฮารอม ถูกผิดศาสนากำหนดไว้หมดแล้ว นะอันนี้ถูกอันนี้ผิดเขาทำถูกเราบอกไม่ชอบ นะพอเวลาคนทำผิดเราบอกแจ๋ว <laughs> มันอันนี้ไม่ใช่พี่น้องถูกผิดอันนี้อยู่บนการกำหนดของเรื่องศาสนา นะครับแต่ถ้าเป็นเรื่องดุนยาพี่น้องอันนั้นก็ว่ากันไปมีปัญหา แต่ถ้าเรื่องศาสนาแน่นอนต้องกลับไปที่กิตาบุลลอฮ์และก็ซุนนะห์ของท่านนบี มาต่อพี่น้อง นะ อินนะกุมซะตะเรานะร็อบบะกุมกะมาตะเรานะฮาซัลกอมารนบีมองไปที่ดวงจันทร์นะซึ่งเป็นจันทร์เต็มดวงเนี่ยและนบีก็พูดว่าแท้จริงแล้วพระเจ้าเนี่ยจะได้เห็นพระผู้เป็นเจ้าก็คือเห็นอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเหมือนที่ท่านกำลังเห็น ดวงจันทร์ดวงนี้อันนี้เป็นการเปรียบเทียบว่าเราจะมองเห็นอัลลอฮ์เหมือนกับดูดวงจันทร์เลย เห็นชัดๆเลย กะมาตะเรานะฮาดัลกอมัดลาตุดอมูนะฟีรุยะติฮิโดยที่ไม่มีสิ่งใดมาบดบังในการเห็นของเราเลย นะเราจะได้เห็นอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาโดยที่ไม่ไม่แสบตาด้วยเพราะดูไปที่ดวงอาทิตย์มันแสบตาแต่ดูดวงจันทร์นี่มันนวลตาใช่ไหมและไม่มีอะไรมาขวางไม่มาขัดขวางด้วย ฟะอินิสตะตอตุมอัลลาตุกลาบูอะลาศอลาตินกับละตุลูอิชชัมซีวะกับละกุรูบิฮาฟัฟอาลู ซุมมะกอรอฮาซิฮิลอายะห์ วิธีการที่จะได้เห็นอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นหมายความว่าเข้าไปสวรรค์แล้วนะ เข้าสวรรค์ได้อยู่ในสวรรค์แล้วก็ได้เห็นอัลลอฮ์นบีบอกเอาไว้ทำยังไงอ่ะ อ่าทำยังไง ดังนั้นถ้าหากพวกท่านมีความสามารถที่จะเอาชนะตรงนี้ก็คือเอาชนะนับซูของเรา นะแล้วก็ มาสู่การปฏิบัติ นะละหมาด ก่อนดวงอาทิตย์ขึ้นก็คือละหมาดซุโบฮ์แล้วก็ก่อนดวงอาทิตย์ตก ใช่ไหมละหมาดอัซัรนะ ท่านก็จงปฏิบัติเถิดแต่ไม่ได้ละหมาดแค่สองเวลานะละหมาดห้าเวลานั่นแหละ แต่เวลาที่ จะรักษาได้ยากก็คือเวลาซุบฮีถูกไหมล่ะ อ่าแล้วก็เวลาเย็นเนี่ยวุสตอหรือเรียกเราโซลาตุลวุสตอเนี่ยมันจะยุ่งพี่น้องเย็นๆเนี่ยยุ่งไหม รถติด อ่าคนที่เลิกงานเนี่ยขอมาอัพนะ เวลาเลิกงานเนี่ยตอนนี้คงไม่มีงานเท่าไหร่ตกงานกันเยอะ เอาเวลาที่สมัยก่อนย้อนกลับไปก่อนที่ไม่มีโควิดเนี่ยพี่น้อง เวลาเลิกงานถ้าเราไม่ละหมาดตั้งแต่ที่ทำงานออกมานี่งานเข้านะพี่น้อง กว่าจะมาถึงบ้านเจอวันไหนฝนตรงฝนตกอีกอาซัดเป็นไง เข้ามามักกะริบเขาเรียกอาซัดเลยมามักกะริบแล้วมันรวมไม่ได้นะอาซัดกับมักกะริบเนี่ยรวมไม่ได้ เข้าใจใช่ไหมพี่น้อง มันต้องเป็นคู่ของมัน นะก็สุดท้ายแล้วก็ทำให้ยุ่งพอยุ่งเสร็จก็เป็นไงละหมาดล่าละหมาดช้าบางคนละหมาดหมดเวลาเลยก็มี อ่า หรือเวลาเย็นๆก็ชอบออกไปอะไรออกไปข้างนอกกันแต่สมัยก่อนเนาะอาจจะไปกินอาหารเย็นกันหรือ อาจจะรถติดนะครับก็ว่ากันไปมันก็ยุ่งอ่ะตลาดตลาดนัดก็ตั้งตอนเย็นนั่นแหละพี่น้องเขาไม่ตั้งหรอกบ่ายๆเย็นๆมาคนเดินกันอันนี้พูดถึงสมัยก่อน มันทำให้ยุ่ง นะและพอยุ่งเสร็จแล้วก็เป็นไง ไปละหมาด ท้ายเวลามั่งหมดเวลาเดี๋ยวจะมีพูดนะพี่น้องของการละหมาดของคนที่ที่อะไรที่เป็นลักษณะของคนมุนาฟิกด้วยพูดถึงเวลาอาซัดนี่แหละนะครับอ่ะเดี๋ยวเราจบตรงนี้ก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวเรามาคุยกันถึงเรื่องเวลาละหมาดใน ในในหะดีษของท่านนบีนะครับวันนี้จากลาเท่านี้ครับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ที่จบไปแล้วเป็นอาจารย์ อับดุลลาติฟ ตำราเรียง ผลิตรายการโดย สถานีวิทยุเสียงอิสลาม คลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา สื่อบริการสาธารณะ สื่อที่ไม่มีโฆษณา ร่วมสนับสนุนการทำงานศาสนาได้ที่ ธนาคารกสิกรไทย เลขที่บัญชี ศูนย์ ศูนย์ เก้า แปด สี่ เก้า สาม เก้า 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 ชื่อบัญชีวิทยุเสียงอิสลาม